สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พวกเราก็จะเตรียมตัวไปสำรวจกรุงปักกิ่งอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงวันนี้เราต้องย้ายเมืองแล้ว ซึ่งระหว่างทางพวกเราก็ ชมบรรยากาศสองข้างทางนะคะ พวกเราก็เรียก ดีๆนะคะ เพื่อที่จะไป ที่ ใกล้ๆตรงจัตุรัสเทียนอันเหมินแล้วก็ต่อคิวนะคะ คนเยอะมากๆ นักท่องเที่ยวจีนนี่คือเยอะแล้วก็มากันแบบเต็มจัดเต็มมาก มีทั้งลูกเล็กเด็กแดงปู่ย่าตายายนะคะ แล้วก็ต้องเข้าคิว เขาก็จัดการได้ดีมากๆ ตรงที่เรามองเห็นนั้นก็คือเป็นจัตุรัสเทียนอันเหมินนะคะ จัตุรัสเทียนอันเหมินนี่คือเป็นจัตุรัสกลางเมืองของกรุงปักกิ่ง ซึ่งก็กั้นระหว่างจัตุรัสกับพระราชวังต้องห้ามนะคะ ประกอบด้วยอนุสาวรีย์ วีรชน มหาศาลาประชาชน แล้วก็พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจีน แล้วก็อนุสรณ์สถานประธานเหมานะคะ จัตุรัสเทียนอันเหมินเนี่ยก็ รู้จักกันดีในฐานะเกิดเหตุการณ์ประท้วงและสังหารหมู่นะคะ แล้วก็ยุติลงด้วยการปราบปรามของทหาร ระหว่างทางเราก็เจอเป็ดปักกิ่งนะคะ จากนั้นพวกเราก็ได้เวลาเดินทางนะคะ พวกเราจะเปลี่ยนเมือง จากนั้นพวกเราก็เตรียมเปลี่ยนเมืองนะคะ พวกเราจะไปเมืองฟูหลงเส้นนะคะ ซึ่งเมืองนี้ก็จะจากเราพวกเราจะไปรถไฟนะคะ นอนจากกรุงปักกิ่ง แล้วก็ไปที่ฉางชา ซึ่งก็จะไปที่สถานีรถไฟของกรุงปักกิ่ง อลังการมากนะคะ ยิ่งใหญ่มาก สถานีรถไฟแต่ละที่นี่ก็คนเยอะมากๆ ชาวปักกิ่งหรือว่าคนจีนเองเขาก็ชอบเดินทางโดยรถไฟนะคะ แล้วก็คนเยอะแต่ว่าจัดการได้เป็นระเบียบดีมากๆ อันนี้เป็นบริเวณภายนอกของสถานีรถไฟ ปักกิ่ง Train Station อันนี้พวกเราก็เข้ามาภายในนะคะ ซึ่งก็อลังการยิ่งใหญ่แล้วก็เหมือนสนามบินมาก สะอาดสะอ้านแล้วก็เป็นระบบมีมอนิเตอร์โชว์แสดงว่า ปลายทางไปที่ไหนบ้างนะคะ เราก็จะเริ่มดูนะคะว่าไปฉางชา พวกเราจะออกจากที่นี่ประมาณ 4 โมงเย็น ก็จะถึงฉางชาประมาณ 6 โมงเช้านะคะ ซึ่งก็จะเป็นรถนอนประมาณ 14 ชั่วโมง รถไฟนอน ผู้คนก็เดินคลาคล่ำไปหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีร้านค้าขายอาหารต่างๆ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ โมโม่ แล้วก็พวก เป็ดปักกิ่งหลายๆอย่างมากเลย อันนี้พวกเราก็จะมาที่ อันนี้ก็ระหว่างรอรถไฟนะคะ รอขึ้นรถไฟ ระยะเวลาทั้งหมดที่พวกเราจะเดินทางก็ประมาณ 14 ชั่วโมงนะคะ จากกรุงปักกิ่งไปฉางชาประมาณ 1,400 กว่ากิโลนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปที่รถไฟนอนแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้างในรถไฟนะคะ ก็ในภายใน1โบกี้ในห้องหนึ่งนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 6 เตียง ก็คือสามารถนอนได้ทั้งหมด 6 คน เขาก็จะจัดให้ผู้หญิงนอนข้างล่างนะคะ ถ้ามีเด็กก็เด็กนอนตรงกลาง แล้วก็สูงชั้นบนสุดนั้นจะเป็นผู้ชาย อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียว คล้ายๆห้องน้ำในเครื่องบินนะคะก็ถือว่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ จะเป็น hard sleeper แต่ก็ไม่ได้แบบที่นอนแข็ง ไม่ได้นอนลำบากนะคะ นอนสบายเลยทีเดียว พวกเราหลับยาวๆเลย แล้วก็มีที่เปิดไฟให้อ่านหนังสือ
เอ๊ะสบายบ่มอเตะ
ด้วย ก็รถไฟก็เริ่มออกแล้วนะคะ ไปเรื่อยๆ พวกเราก็นอนรวมกับ พี่ๆเพื่อนๆชาวจีนนะคะ เขาก็ทักทาย เขาก็ถามเป็นภาษาจีนนะคะ แต่ว่าพวกเราก็ไม่รู้เรื่องก็ได้แต่พูดว่าไทกัวไทกัว แล้วก็ใช้ภาษามือกันนะคะ เขาก็น่ารักนิสัยดีกันมาก พวกเราก็ได้บรรยากาศการนอนรถไฟครั้งแรกนะคะ 14 ชั่วโมง จะมีคนมาขายอาหารด้วยนะคะ ขายของกิน พวกเราก็อุดหนุนก็จะมีเป็ดปักกิ่งด้วย มีลูกอม มีขนม ตรงข้างๆจะมีโต๊ะให้นั่ง อันนี้คือเป็นอาหารที่เขาเอามาจำหน่ายนะคะ ราคาก็ประมาณ 20 หยวนหรือประมาณเกือบ 100 นะคะ ซึ่ง เกลก็บอกว่าอร่อยมากนะคะ แล้วก็คุ้มสุดๆ อิ่มท้องมาก อันนี้พวกเรากินก่อนตอนประมาณ 2 ทุ่ม จากนั้นก็ใกล้ได้เวลาหลังจาก ท้องเริ่มตึงแล้วนะคะ ใกล้ได้เวลานอน และแล้วพวกเราก็มาถึงสถานีรถไฟเมืองฉางชานะคะ เป็น ฉางชาเวส แต่ว่าพวกเราต้องไปต่อรถไฟความเร็วสูง อีกที่หนึ่งนะคะ ของสถานีของฉางชาอีกที่หนึ่ง ซึ่งก็ต้องนั่งแท็กซี่ไปนะคะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นบริเวณภายนอกนะคะ ที่ให้ผู้โดยสารมารอแท็กซี่หรือว่าดีๆนะคะ พวกเราก็กดเรียกดีๆ ซึ่งก็เป็นแอปเหมือนGrab นะคะ วิวบริเวณรอบๆของสถานีรถไฟฉางชาใหญ่มากๆ ซึ่งตอนขาออกมาพวกเราก็โดนแท็กซี่นะคะ มา ชาร์จราคาแท็กซี่ บอกว่าไปไหมล่ะ 80 หยวนประมาณนั้น ซึ่งแพงมากๆ แต่จริงๆแล้วจากสถานีรถไฟฉางชาเวสไป ฉางชาอีกที่หนึ่งก็ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 20-25 หยวน พวกเราก็เลยปฏิเสธไม่ไปนะคะ ก็จะมีทุกที่จะมีแก๊งแท็กซี่ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เราก็เรียกดีๆมาเพื่อที่จะไปสถานีรถไฟฉางชาอีกที่หนึ่งนะคะ ถึงสถานีรถไฟแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณภายในนะคะ ที่เราจะไปขึ้นรถไฟความเร็วสูง จากเมืองฉางชาไปเมืองฟู่หลงเส้นนะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่สวยงามอีกเมืองหนึ่ง แล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องของน้ำตกนะคะ มีเปียโนให้เล่นด้วยนะคะ ถ้าใครมีความสามารถเล่นเปียโนได้ก็สามารถโชว์ฝีมือได้นะคะ อันนี้ก็สถานี ฉางชา สถานีรถไฟฉางชากลางก็อลังการยิ่งใหญ่มากนะคะ สวยงาม พวกเราก็เตรียมตัวไปขึ้นรถไฟกันแล้วนะจ๊ะ มาแล้วรถไฟความเร็วสูง จากฉางชาไปฟูหลงเส้น ก็ใช้ประมาณเวลาประมาณ 40 นาทีนะคะ รวดเร็วทันใจ คนที่นี่ก็ชอบใช้บริการรถไฟกันมาก เพราะว่าราคาก็ถือว่าโอเคไม่แพงมากแล้วก็สะดวกสบาย มีที่เก็บกระเป๋าโดยเฉพาะกระเป๋าใหญ่พนักงานต้อนรับก็น่ารักมากๆ ซึ่งกระเป๋าพวกเราใหญ่มากก็มีที่เก็บได้สะดวก แล้วก็ที่นั่งก็คือ กว้างขวางโอ่อ่าด้วย ความเร็ว 300 กว่าแต่ว่า smooth มากนะคะ เขาก็จะบอกว่าถึงสถานีไหนแล้วนะคะ ก็จะมีภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็โชว์ความเร็วด้วยว่า speed กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง พวกเรานั่ง 305 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่า smooth มาก ไม่รู้สึกอะไรเลย นิ่งมากๆ สบายสุดๆ มีฝนตกนิดหน่อยนะคะ พวกเราก็มาเรื่อยๆ ใกล้จะถึงเมืองฟูหลงเส้นแล้ว อันนี้ก็จะมีพนักงานนะคะ เขามาจำหน่ายสินค้า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผลไม้ดองนะคะ ผลไม้แห้งแช่อิ่มประมาณนี้นะคะ
ก็พักเล่นก่อนไง
นี่พวกเราก็มาถึงที่สถานีรถไฟ
พักเล่นนิดนึง
ฟูหลงเส้นแล้วนะคะ ต่อไปพวกเราก็จะต้องไปรถแท็กซี่นะคะ เพื่อที่จะไป ตรงที่พักของพวกเรา ซึ่งเขาจะมีให้เลือกระหว่างจะไปแท็กซี่หรือจะไปรถให้เช่านะคะ แท็กซี่ก็อาจจะถูกกว่านิดหน่อย แต่รถให้เช่าเขาคิดราคาประมาณ 40 หยวนนะคะ ซึ่งพวกเราก็ขอต่อเหลือประมาณ 35 หยวน หนุ่มน้อยคนนี้ก็น่ารัก ตรงจุดนี้นะคะ เป็นจุดที่พวกเราจะไปที่พักกัน และแล้วเจ้าของที่พักก็มารอรับพวกเรานะคะ ตรงจุดนั้นแล้วก็มาถึงห้องพัก อันนี้ก็จะเป็นห้องพักของเมืองฟูหลงเส้นนะคะ ซึ่งบรรยากาศก็จะเป็นน่ารักน่ารักเป็นเมืองโบราณสไตล์นี้ออกแนวตกแต่งสไตล์ขาวฟ้านะคะ
Okay. $1.
ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำแบบนี้เลย แต่ก็ดูดีสะอาดสะอ้าน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย